สวัสดีครับเ c ซทุกคนครับวันนี้ผมอยู่หน้าร้านนมนะฮะอยู่บนรถไปไปโอริโอนะครับไปไปเขาลงไปซื้อนมนซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกความประทับใจที่ผมมีให้กับเพื่อนคนนี้นะฮะ <laughs> ผมเคยบอกไปเยอะมากแล้วแต่ว่าวันนี้ผมจะมาบอกเพิ่มอีกคือประทับใจทุกๆอย่างเลยความเฉยสละเขาเป็นคนที่ใจหล่อมากแล้วก็เขามีความเฉยสละเยอะมากซึ่งผมยังไม่ได้เอ่ยปากหรือป่าเ <laughs> ขาเขาเขาเขาอ,อ,อยากซื้อนมไปกินผมยังไม่ได้เอ่ยปากเออซื้อให้ด้วยนะเขาก็ <laughs> <laughs> เหมือนกับเหมือนเหมือนกับเขารูใจไหมครับรูใจว่าเออนุก,กินนมนมสดนะอะไรมาเนี่ยเอาจซื้อมาหอันนี้คือความประทับใจจริงนิสัยดีแล้วก็มีความมีความน่ารักมีความเทคแคร์เพื่อนทุกอย่างเลยเดี๋ยผมไปดูนะนี่ครับทุกคนเขายืนสั่งอยู่ซึ่งลงไปคนเดียวนะครับนี่เขาลงเลเขาเห็นวงด้วย <c oughs> นี่ครับน่ารักมากครับน้าเป็นคนที่เอาใจใส่เก่งมากน่ารักน่ารัก